สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับพรานต่าย สายป่านะครับ วันนี้นี่ ไม่ได้เจอกัน หลาย เดือนแล้วนะครับนี่วันนี้พรานต่ายว่างนะครับ ก็เลย เข้าป่านะครับ วันนี้พรานต่าย ก็จะพาทุกคนนะครับ เข้าป่าลึกนะครับ วันนี้พรานต่ายจะไปหา ต่อนะครับ วันนี้เราจะเข้าป่าแล้วไปเอาต่อ เห็นไว้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นต่อหลุมนะครับ เห็นไว้ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มากับทีมงานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม คนนะครับ ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ เรามีนัดกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนนะครับ ขึ้นเขาไปนะครับ ตอนนี้เวลาก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นี่ตอนนี้ ป่า ทึบนะครับ เดินเดินป่าคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา ต่อ หลุมนะครับ ซึ่งเราจะเอากลางคืนนะครับ ต่อหลุมนะ เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามกันนะครับ ว่าวิธีการเอาต่อหลุมของพรานต่าย และก็ทีมงานนะครับ เอายังไงนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปหาทีมงานก่อนนะครับ ผมไป นี่ครับ ตอนนี้ เริ่มมืดค่ำแล้วนะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ เริ่มมืดค่ำแล้วนะครับ ไป เรารีบเดินเข้าป่านะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราได้เปิดไฟแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเรียกหาทีมงานกันก่อนนะครับ ไม่รู้จุดไหนนะครับ ที่ทีมงานอยู่นะ นี่ ป่าก็ค่อนข้างรกมากนะครับ ตอนนี้นะ แต่ เราได้ยินเสียง ทีมงานขานรับแล้วนะครับ หลังจากที่เราเรียกนะครับ ไปครับผม นี่มืดนิดนึงครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ ทีมงานนะครับ เดินทางมาก่อนแล้ว โอ้ นี่ครับ เอาแล้วบต่อนะ
ยัง
อ๋อ
กำลังทำอาหารอยู่นี่
โอ้นี่ครับ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้อมวางใส่นก
บ่
นั่นอยู่
กี้เอาบ่บางนะ
ดิกแล้ว สามตัว
มา อ่านะครับ ตอนนี้อาหารของเรานะครับ เรามีเมนูนะครับวันนี้นะ น่าจะเป็นแกงหนู ทีมงานก็มามาแล้วนะครับทีมงาน อันนี้จาก อำเภอปาปากนะครับมืดๆนิดนึงนะครับซึ่งวันนี้ จะมาเอาต่อนะครับอุปกรณ์ก็น่าจะเตรียมมาพร้อมแล้วเตรียมเตรียมมาแล้วอุปกรณ์ครับ
เตรียมมาแล้ว เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วเรียบร้อย
บ่ ส่วนแกบพานต่ายเอามาแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะยังไงก็ไปติดตามกันนะครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มหกโมงหกโมงประมาณหกโมง สิบห้ายี่สิบนาทีนะครับ มืดๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับนี่ครับผม หลังจากนะครับที่เรา
ยัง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  นี่ที่ลงไปเอาหญ้าเพิ่นบ่หญ้าก็มาให้
นี่ครับ อันนี้นะครับ เรากำลังทำการ
มาอาจารย์ป้าพี่น้องไปตัด
เอา ต่อหลุมนะครับตอนนี้เวลาก็หกทุ่มนะครับนี่เราต้องเอากลางคืนนะครับอันนี้ที่เห็นด้านหน้าคือ อันนี้เป็นบ้างเหล็กนะครับ
ไปเห็นห้อยตีนไป
สำหรับเอาไว้เป่า ลมควันนะครับ ให้ให้ใส่รังต่อนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวติดตามนะ เดี๋ยวเราจะจุดก่อนนะครับเรา เดี๋ยวเราจะใช้แกบนะครับนี่ ต่อติดตามกันนะครับตอนนี้นะ อันนี้รังที่หนึ่งนะครับวันนี้เราเอาสองรังนะครับผม เห็นไว้แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่คนละจุดนะครับเราต้องเดินจากจุดนี้ไปอีกประมาณสองกิโลจะถึงนะครับ วันนี้อยู่กันทั้งคืนเลยครับผม อ่านะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เวลานะครับ ทำการ บรรจุนะครับ นี่ อันนี้เป็น บั้งเหล็กนะครับ ที่ใช้ ทำเป็นไอพ่นนะครับเป็นควันนะ อืม เราต้องใช้ถ่านเข้าไปก่อนนะครับยัดเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อให้เกิดควันนะครับผม เราต้องใช้ ตัวที่เป็น หญ้านะครับนี่ที่เป็นฟางหญ้านะครับ ให้ควัน ให้มันติดไฟก่อนนะครับแล้วค่อยใส่แกบนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้นะ ครั้งแรกนะครับพรานต่ายกับประสบการณ์ที่มาดู การเอาต่อนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดขั้นตอนทุกขั้นตอนให้ดูเลยครับผม อันนี้ เซียนต่อจากอำเภอปาปากนะครับนี่ เดินทางมาที่ อำเภอดงหลวงนะครับ มาเอาต่อโดยเฉพาะเลยนะครับผมมามาดูกันนะครับ มีควันก็เริ่มออกแล้วตอนนี้ นี่เราก็ทำการใส่แกบนะครับ
อย่าจะมันมอดแล้วล่ะ
หมดหรือเปล่า
เขา เอาไม่ไล่ แม่นออกง่าย
เดี๋ยวไปน้ำ
โอ้วันนั้นแต่บุญตา
<laughs> ควันตอนนี้ตอนนี้ควันยังไม่ออกนะครับตอนนี้แต่ควันตัวนี้ออกเยอะมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไล่ควันให้ได้ก่อนนะครับนี่ โอ้นี่ครับ นี่เราอัดควันได้ได้หรือยังครับนี่ ได้แล้วบอก นี่ได้แล้วนะครับอัดเก็บเข้าไปนะครับ
มันดึกดื่นแนวอยู่เลยนะ
นี่
เออบุกเห็นเนี่ย ไอ้นี่มันมันนุ่นไม่ไหวเลยนะ มัน
บ่มอด นี่ต้องใช้ลม พอสมควรนะครับนี่
มันเอาลมเนี่ยเนาะ
นี่ควันเริ่มได้แล้วครับ <laughs> โอ้ไฟมาควันมาเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> อ่ะเสร็จสมบูรณ์นะครับผม
ไปเสียม ไปไปดิมาเอ้ย
ไปครับผม
ไปเลย
ตามกันไปเลยนะครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างประมาณสิบเมตรนะครับในหน้าผานะ
เอาผ้าเนาะ
นี่ครับเราเดิน ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้ นี่ ทางเดินก็ค่อนข้างลำบากนะครับอันนี้มันอยู่ในแนวหน้าผาชันนะครับ ด้านล่างนี่คือเป็นหน้าผานะครับ ฮอแล้วบ่ ฮออยู่ไส คุยมันนะโอ้ โอ้ยไปเหยียบคุยมันเด้ อ่ะตอนนี้
ระวังเหยียบด้วยทางเทิงเลยจะมาสิบุบเลยเด้อระวังเลย
บอ
บ่ไหน
โอ้ อ่ะอัดเลยครับ ทางเพื่อนเป็นหลุมเนาะ เนี่ยครับอัดเข้าไปแล้วครับรังต่อนะ เหยียบไว้บ่
อาขีดินอาขีดินอันผมอะ มันออกทำหลุม
ครับควันมันออกฝั่งนี้นะครับ เหยียบแรงไม่ได้นะครับถ้าเหยียบแรงนี่กลัวมัน ดูฟังเสียงนะครับผม
ไม่ใจนี่อยู่อยู่ โอ้ย ใจมือ
นี่ครับ ควันมันขึ้นออกมาทันทีเท่านี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่
ออกตรงนั้น
เดี๋ยวมันยางมันแม่มันลุบเลย
แม่มันออกบ่ได้บ่เป็นหยังนะแม่มันออก
<laughs> แม่มันออกเถอะ ดูนะครับนี่ อันนี้ควัน ที่อัดเข้าไปนะครับนี่พานตาเอาเท้าเหยียบไว้นะครับกลัวแม่มันออกมานะครับ
ยังหาครับพวก
แสดงว่า มันบางเนาะ บางได้นี่
บ่มันออกตามอยู่
อ๋อลืบที่มันนะ
เงียบยัง
ฟังบ่
ฟังบ่ได้แกะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เกียบในใน
ไอ้มา
เดี๋ยว
เริ่มเงียบแล้วครับผมเริ่มเริ่ม เริ่มเงียบนะครับเราปล่อย
ยังอยู่ตัวเปีย
บ่ อ่าเราต้องอัด ควันเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวทีมขุดก็จะขุดนะครับดูฟังดูก่อน อันนี้เป็นรังที่หนึ่งนะครับวันนี้เราจะเอาสองรังนะครับ
อยู่วางไหนวะทุนบ่
พี่บอกเขาเทิงพี่บอก มองนี้นั่น
ฟังสิ
บอกมันเงี้ยมันครับครับนู่นที่ตอนนี้ดังแฮงที่สุดตรงนี้ ตอนเป่าทีแรกดังสุดอยู่หัน
นี่เนาะ แม่
โอ้ยเอาหัวนะ เอาอีกร้อยมาแก้หน่อยตัว
แม่ก็เกิน
เทวดาเด้ ต้องมีเจ้านะ เจ้าเผา
ก้มพังบ่
เก่าโอ้ยกระบังเก็บอยู่แล้วนะเดี๋ยว มันใจขึ้นเบิดกระบัง
นี่เราต้องอัด
เงียบนะมา
เดี๋ยวอัดเข้าไปจังหน่อยก่อนให้มันชัวร์ๆเดี๋ยวแม่มันยังปื้ออยู่เซอะ
ขุดแล้วบ่ได้เด้แม่นบ่
อืมขุดแล้วมันแตกแล้วมัน
หูใหญ่แล้วบ่ได้เด้อ
ก็เป่าเข้าไปเป่าเข้าไปแล้วหูจักเลย พูดเข้าไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลยไม่ต้องสนใจ
วางบ่
พูดไปแล้วพอไฟคนบริมอด เป่าไว้อยู่คนบริมอดพูดไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็
หัวนึกว่าบริ
ดูก่อนนะครับว่าแม่มันสลบหมดหรือยังนะครับ
คอยว่าสำเร็จร้อยเบิด
อันนี้ทำการให้ แม่สลบไปเฉยๆนะครับ
พูดรถ
เดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับผม พูดดีๆแล้วบอกว่านี่ มานะครับ มาลุ้นกันนะครับ
มันเอาบ้าง เสียมันเข้า
ห้างมันจะอยู่พี่แล้วเนาะพี่
มันบ่คือกัน คันเฮาดังไฟมันอูดมันบ่อยากเขาอันนี้มันเขาเป็น มันลบ ฟันข่อยบ่ได้เบิด น้ำหูไปเลย
โอ้หมดกัดก้น หมดหลายแท้ อ่ะนะครับนี่ครับผม อันนี้ เริ่มเห็นถาดแล้วนะ
ใช้ผ้าดิ
เอาเอาเอานะ
ผ้ามานี่ อันนั้นถ่านมันนี่นะนี่ถ่านมันนี่นะ
เอาไข่มันใหญ่เนาะนางมันใหญ่ได้เหรอ
แม่มัน
<laughs> ฮะ หยัดเนาะ หยัดได้นี่นะเต็มถาดเลย
ชัวแล้วชัวแล้ว ยังมาดิโอ้
กองเชียร์นะครับผมดูนะครับนี่ อ่ะค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ
บอกก็ได้
อันนี้ถาดถาดแรกบนนี่นะ หรือว่ามันเป็นโฮมกัน
ไม่ได้ดิ
ว้าเฮ้ย แตกครึ่งนิดนี่โห
โอ้มันยาวเข้าไปในเลย
มันงัดบ่ออกเลยฮะ
มันติดเครือมั้ง
เออ ดูนะครับโอ้ยหยัดแท้นี่นะ
เอาออกเบิดได้แม่มันออกเบิดบ่ได้เลย
นะ
พื้นเลย
เพื่อนเลย
นี่นะครับนี่ อันนี้มันทำมันยังสลบอยู่นะครับ
มันสลบอยู่นั่นพื้นเลย
ยังมีอีกด้วยนี่นะผูเข้าไปเตะผูนะ
ดูเรื่องนี้
อันนี้ตัวเทิงนะ ต้องเอาแม่ออกนะครับนี่
น่าโอ้ เอามันมาได้
อันนี้หันตัวนึงเอาออกไปเฮ้ยจุดน้ำฟื้นขึ้นมาตุ๊หนาวดิ หนาว เออมันยัง มันยังดีๆอยู่เลยตัวนั้น
ไปจับไล่มันได้
ไปไป เดี๋ยวไป
เก็บออกเก็บออกอาจารย์
อ๋อแม่คือใหญ่ตัว
โอ้ยเก็บออกเข้าเก็บออกได้เสียวถาดนั่นอีกนี่
ใช่
ยังอีกลึก
โอ้ยังมีอยู่
ทำเวลาทำเวลาได้โห
หืม
มันจะลบอยู่ได้ตอนนี้
ซาซาบ่ได้
มันจะลบ
อ่านะครับเก็บก่อนนะครับได้สองถาดแล้วนะครับตอนนี้
ลบอยู่ยืด
อืม
ขนาด
ยังเหลือจากถาดเนี่ยนะ โอ้ยมันก็ไปนานๆไม่ได้คุดอีกบ่ โอ้โห อย่าว่าญาติกูถาดนะ ถาดบนได้นี่เนาะ ถาดนี่ก็ญาติเป็นญาติ บ่ปานใดตัวนี้
โอ้ย
มันเอาไปมัน
ถาดโคกมันโคกมัน
มัน มันออกไป
นี่
นี่มันกำลังใส่ไม้เห็นบ่ดิ
มันใช่ไหมได้สังเกตมันเป็นมันเป็นลูกมันเป็นมันเป็นตัวตัวตัว
แม่น
ตัวอ่อนบ่
นอน เออเป็นตัวนอน
ไม่ได้ไม่ได้
ถูกยังอีกเอฟ
บ่ขุดบ่
คุยดิ
ได้ขุดอยู่บ่ ขุดขุดขุด
โอ้มันสิถมนี่ เอาไหนมันลามเข้าไปติ๊ก
มันโกนใหญ่เนาะ
พูดไปยัง
ฮะ
คุยดู
เอาไฟใส่ไหมอันนั้นมานะปิดไฟปิดไฟ
โอ้โห โอ้สถานการณ์ตอนนี้นะครับ
อันตรายคาซิกุ
อันตรายอันตรายครับผม ดังไพ่กึกกึกกึกกับไพ่นะ
เอาไฟเอาไม้
ถมดินไว้เลย
อันนี้นะเอาไม้เสจูนะ
อันนี้ดับไฟอยู่นะครับตัวนี้ ฮะ
อ่ะสิสิ
ถมดินไว้แล้วบ่
อาจึก
นี่ครับตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับตอนนี้ เพิ่มไฟอีกนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่ลบ
เออ
เอาโอ้ยมาใส่น้ำ
ว่ามีเช่า
อ่านะครับตอนนี้เรากำลังทำการ เริ่มต้นอีกนะครับเพราะว่า เออ ลัง ต่อ ยังยาวเข้าไปนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกนะครับตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้นะตื่นเต้นมากเลย นี่ อ่า ไหน เอาออกเลย
เอาไปเอา
ใส่ใจลองดู ใหญ่บ่แม่มันนะ
โอ้
โธ่ใหญ่คือนี่เนาะ นี่นะครับผมอันนี้ส่วนที่เหลือนะครับ ยังเหลืออีกนะออกเม็ดเบิดไม่แม่มันนะนั่นนั่นนั่น มาแล้ว
ตายทั้ง
ไว้ที่มันได้
ลูกน้อย
ไหน
ได้
มันเป็นลูกดอก
โอ้ย
บอกให้จกจก
นี่บ่ มันหางหมดเลยบ่
โอ้ย
มันมันมันนอนอยู่นี่
มีแค่นั้นเหรอเบิดแล้วเบิดแล้ว
เมื่อไรบอ
จกอะจกอะบ่จก
นะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับผมนี่ เป็นถาด มีแต่ว่า ได้ได้นิดนึงนะครับนี่ใส่
นี่มันมีลูกแบบในทางใน
โอ้ยังยัดอยู่บ่
อืมอันไหนก็
นะครับไปไป
แม่มันก็มีนะ
สำเร็จลุล่วงไป หนึ่งลังนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ลังที่สองนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปประมาณสามสิบนาทีนะครับผม นี่นะครับ เอ่อ ไปลองดู นี่ที่พื้นแล้วเนาะ สรุปนะครับ
แม่มันออกเยอะ
นี่นะครับ
โอ้นี่นี่อันนั้นมันดูตัวนี้
ฐานนี้ยัดนะครับผมนี่ ได้มาหนึ่งสอง จะฐานถามบ่
มันกำลังเห็ดใส่ใหม่
จะฐานนี่ฐานใหญ่ฐานหนึ่งเนาะ
เออฐานใหญ่ฐานหนึ่งฐานน้อย
นี่
ชุบมันเต็ม
มันยัดปานนี้ได้เป็นกิโลคนบ่นี่
เออ
โอ้ อ่าลังอันนี้คือสรุป อ่า ลังหนึ่งที่หนึ่งนะครับได้มา แต่ว่าน่าจะ เป็นกิโลนะครับไข่ต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอีก หนึ่งลังที่สองนะครับตอนนี้ก็ ตีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะ ชั่วโมงหนึ่งนะครับที่เรา ลงไปเอานะครับนี่อันนี้ก็ตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นตอนเวลาหกทุ่มตีหนึ่งนะครับไปไปตื่นเต้น ลังที่สองด้วยกันนะครับผมไป